อืมอ่ะ
รับสายคุณสุทธิมาจากนนทบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออเหลือสิบนาทีนะพอคุยทันนะคุณสุทธิมาคุณสิทธิคุณสุทธิมาถามใครดีถามตัวเองหรือถามถามคนอื่น
ถามเรื่องตัวเองอะค่ะ
ถามเรื่องตัวเองใช่ไหม
ถามว่า
มันมีโรคประจำตัวอยู่ไม่ทราบมีกรรมอะไรคะ
เอ่ออายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ห้าสิบค่ะ
อายุห้าสิบนะสุทธิ
ปีเถาะเกิดปีเถาะศูนย์หกค่ะ
สุทธิมาศิริลักษณ์แป๊บหนึ่ง อ่ะหลับตาลงหลับตาลงถ้าเป็นเรื่องตัวเองคุณต้องหลับตาเองด้วยนะถ้าเป็นเรื่องตัวเองคุณต้องหลับตาเองด้วยสักประมาณสักยี่สิบวินาทีหลับตาไปขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะข้าพเจ้าสุทธิมาศิริลักษณ์ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจครูบาอาจารย์พระพิฆเนศของอาจารย์แบงค์จงช่วยเปิดทางให้อาจารย์แบงค์เห็นกรรมของข้าพเจ้าได้นะอธิษฐานไปอย่างนี้นะในใจขอให้อาจารย์แบงค์จงช่วยตอบปัญหาของข้าพเจ้าได้ว่าสาเหตุกรรมใดที่ทำให้ข้าพเจ้าเป็นโรคประจำตัวป่วย หลายโรคอะไรก็ว่าไปไม่หายสักทีขอพระพิฆเนศได้โปรดเปิดทางช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด หลับตาอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวขอเพ่งแป๊บหนึ่งสุทธิมาศิริลักษณ์ ขอดูกรรม อ่ะเดี๋ยวลืมตาขึ้นมา เออลืมตายังจ๊ะ
ดื่มแล้วค่ะ
เออนึกว่าหลับไปแล้ว <laughs> แล้วเราเห็นซี่กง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 แล้วก็มีคนติดแงกอยู่ในคุกอยู่ในกรงเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโรคประจำตัวที่คุณบอกมาเนี่ยซึ่งคุณยังไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไรนะแล้วก็มาจากกรรมของการทรมานคนมาก่อนให้คนอยู่ในคุก
อืม
คุกมืดด้วยเพราะมองไปมืดไปหมดแล้วตอนแรกอาจารย์แบงค์มองแทบไม่เห็นแล้วก็เป็นกรงกรงเป็นกรงไม้กรงเหล็กก็มีมันผสมกันอะสมัยนั้นอะกรงไม้ก็มีกรงไม้ไผ่ก็มีกรงเหล็กก็มี
ค่ะ อือหือ
นะก็จะมีโซ่เหล็กโซ่กรงไม้ก็เหมือนมีกรรมของการกักขังคนหรือสัตว์มาแต่ของคุณนี่ไม่ใช่สัตว์เป็นคนอย่างเดียวแล้วถ้าเกิดคุณอยากหายนะครับก็บอกว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้นะครับตอนกรวดน้ำเนี่ยหรือ
สมัยนู้น อืม
ค่ะ
ตอนนั่งสมาธิแผ่เมตตาบอกว่าข้าพเจ้าเคยมีกรรมของการกักขังคนไว้ในที่มืดในคุกสกปรก
อืม
คุกสกปรกคุกมืดนะทำให้เขาต้องเหมือนเวลาเขาติดเชื้อเวลาขี้กงขี้ไก่หรืออะไรที่มันอยู่ในคุกมันคงจะสกปรกอ่ะเวลาให้อาหารนักโทษใช่ไหมครับให้อาหารนักโทษบางทีอาหารก็ต้องให้กับพื้นไงก็ต้องไปกินที่มันปะปนกับดินกับ
อืม อุ้ยอย่างนั้นสกปรกเนอะใช่
ติดติดติดมาก่อน
เศษอึเศษอะไรก็กินเข้าไปก็มันก็เลยส่งผลทำให้ตัวของเขาเนี่ยตัวนักโทษพวกนั้นก็ปวดท้องถ่ายไม่หยุดหรือเป็นอะไรที่มันเป็นโรคเป็นภัยเข้าใจไหมครับแล้วก็อยู่ในตัวของเขาด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังอาหารการกินด้วยอีกหนึ่ง
อืม อือหือ เป็นโรคต่างๆอืม
นะฮะอาหารการกินปวดท้องโรคกระเพาะหรือไม่ก็เป็นพวกอะไรอะ
อาจจะท้องเสียง่ายอืม
กรดไหลย้อนท้องเสียหรืออะไรง่ายๆหรือแพ้ง่าย
เป็นโรคเกี่ยวกับสมองค่ะ
สมองเป็นอะไรสมองเป็นอะไร
เป็นพาร์กินสันค่ะ
พาร์กินสัน
พาร์กินสันคือความไม่ใช่มือไม้สั่นที่มือไม้สั่นนี่
สั่น
มัน
นะครับมือไม้สั่น
มันจะเกร็งค่ะแต่นี่มันไม่สั่นมันจะเกร็งอะค่ะ
จะเกร็ง
เก่งก็มาจากการที่ล่ามโซ่นะบอกได้เลยล่ามโซ่แล้วก็เฆี่ยนคนเพราะว่านักโทษ
อืม อือหือ
มีผลที่มีผลที่พ่อเป็นผู้คุมอะค่ะ
พวกเนี้ย
พ่อเป็นผู้คุม
ค่ะ
คุณพ่อเป็นผู้คุม
พ่อเป็นผู้คุม
ค่ะแฟนก็เป็นผู้คุม
อ๋อ
เอ่อผู้คุมใน
ก็นี่ไงใช่เลย ในสมัยนี้ใช่ไหมพ่อพ่อเป็นผู้คุมแล้วตัวคุณ
เรือนจำอะค่ะ
ในเรือนจ
เป็นอาชีพอะไร
พ่อพ่อเป็นผู้คุมตอนนี้ปลดเกษียณแล้วตอนนี้อยู่กับสามีก็เป็นผู้คุม
อ๋อ
ำอือฮึ
สามีก็เป็นผู้คุม
ค่ะ
โอ
ก็นี่ไง้แล้วที่อาจารย์แบงค์บอกเห็นโซ่เห็นคุก
เห็นคุก
มันเป็นอดีตชาติด้วยนะครับของคุณเองด้วย
อืมไม่ใช่ปัจจุบันอย่าง
ค่ะ
ไม่ใช่ปัจจุบันชาติอย่างเดียวแล้วชาตินี้ก็ก็ต้องมีญาติมาเกิดมาเป็นลูกของผู้คุมอีกทีหนึ่งเพราะคุณเองคุณสิทธิมาเองเนี่ยเคยเป็นผู้คุมมาก่อนเคยมีกรรมกับนักโทษที่กบแล้วคุกสมัยก่อนกับคุกสมัยนี้ไม่เหมือนกันคุกสมัยนี้ยิ่งสะอาด
เดียว อืม ต่างต่างอือฮึ
สะอาดแล้วก็ยังสกปรกอยู่แต่เปรียบเทียบกับสมัยก่อนยิ่งสกปรกหนักไปกว่าใหญ่แล้วการทำโทษสมัยก่อนมัน
โอ้ยิ่งสกปรก
เข้าใจไหมการทำโทษสมัยก่อนมันมันแรงกว่าใช่ไหมครับ
แรงค่ะ
อืม
โอ้ไม่พอใจก็จับมากระทืบมาลากมาตีมาอะไรเงี้ยแล้วแปลกมาสมัยนี้ก็ยัง
แรงแรง อือฮึ
เกิดมาเป็นลูกหลานของตระกูลที่
เป็นทำงานแบบนี้
ที่พ่อเป็นผู้คุมมาก่อนเป็นอดีตผู้คุมแล้วสามีก็เป็นผู้คุมด้วย
อืม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
น้องสาวผู้คุม
แล้ว นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสาเหตุแล้วคุณก็ป่วยเป็นอย่างนี้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเป็นพาร์กินสันแต่ว่าอาการยังไม่หนัก
เป็นประสิบปีแล้วค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็หนักแล้วนะ <laughs> หนักแล้วนะแล้วแล้วเรามี
สิบปี นานแล้ว
ยาตลอด
อาการอื่นแทรกซ้อนไหมอย่างเช่นอาหายใจไม่ออกหรือตาฝ้าฟาง มองอะไรไม่ค่อยเห็นให้ระวังด้วยเพราะว่าเขา
ตอนนี้ตาตอนนี้ตาฟางแล้วค่ะ
ตาฟาง
ตาฝ้าแล้วเหตุที่คุณตาฝ้าร่วมด้วยเนี่ยเป็นเพราะว่านักโทษทั้งหลายอยู่ในที่มืด
เขาไม่อืม
มองอะไรไม่เห็นไม่เห็นดาวไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันคุณก็เลยตาฝ้ามัวถ้ากรรมหนักมากถ้าไม่รีบแก้กรรมคุณตาบอดได้โดยจู่ๆบอดขึ้นมาจู่ๆจอตาดับประสาทหูดับเหมือนคนพิการให้ระวังนิดนึงเพราะเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตแรงมาก
อืม อืม
นะครับ
นะคะ
แก้อย่างไรดีอาจารย์
แล้วก็ให้ระวังโรคกระเพาะอีกอย่างหนึ่งแต่คุณยังไม่เป็นใช่ไหมกระเพาะอาหารหรืออะไรกรดไหลย้อนหรือ
โอ้
เริ่มแล้วค่ะตอนนี้มัน
เริ่มมันก็
เริ่มเป็น
เริ่มแล้ว
จะมาเรื่อยๆเพราะอาหารมันสกปรก
อือหือ
มันมีเหตุมีผลนะครับที่คุณมือไม้สั่นหรืออะไรเพราะว่าเขาต้องแบกโซ่ตัวหนักๆแบกขาแบกอะไรมาแล้วก็เข้าใจไหมครับ
เกี่ยวข้องกันหมด อืม
ไม่จะปวดขามากเลยเวลากลางคืน
นั่นแหละ นั่นแหละอาการทุกอย่างมันส่งผลหมดเรื่องอาหารก็ส่งผลเรื่องท้องอาหารที่นักโทษกินสกปรกก็ส่งผลเรื่องท้องเรื่องที่ตาคุณฝ้ามัวไม่รู้จะบอดหรือเปล่าในอนาคตหรือต้องไปผ่าอะไรเอาต้อออกหรือเปล่ามัน
ส่งผลเหมือนกัน อืม
แล้ว
ก็เป็นเพราะว่าเขามองไม่เห็นเดือนไม่เห็นดาวไม่เห็นตะวัน
อือหือ
มืดคุกมืด
เวลามีอาการจะเดินขาลากเลยค่ะ
ขาล่า
นั่นแหละมันก็เหมือนอาการนั้นแต่ว่าผมเชื่อว่าตอนที่พ่อคุณเป็นผู้คุมเนี่ยพ่อเป็นผู้คุมในสมัยใหม่ใช่ไหม
อืมสมัยนี้
การทำโทษก็คงไม่ได้โหดเหมือนสมัยที่ผมว่าหรอกเข้าใจไหมครับ
อืม
ก็เคยตีนักโทษ
อ๋อก็อ้าวถ้างั้นก็
เคย กรรมเป็น
ก็ ถ้างั้นก็ด้วยถ้างั้นก็ด้วยก็โดนด้วย
เผ่าพันธุ์อืม
นะคราวนี้มันมีตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติอ่ะผมว่านะ พี่อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
นนทบุรี
อยู่นนท์ใช่ไหม
เดินค่ะแต่แต่แต่พ่ออยู่ใต้
อยู่นนท์
พ่ออยู่ทางใต้
เออถ้าคุณมาดูกับอาจารย์ที่บ้านก็มาได้นะเดี๋ยวรัดคิวให้
อืม
นะรัดคิวให้เพราะว่าอาจารย์แบงค์บอกทางแก้ในรายการเนี้ยมันจะหมดเวลาแล้วมันบอกไม่ทัน
อืมไม่ทันไม่ทัน
แต่บอกคร่าวๆได้หนึ่งก็คือถ้าคุณยิ่ง เป็นอย่างเงี้ยคุณต้องเด้งภาวนาให้มาก
อือหือ
ภาวนาคือวิปัสสนากรรมฐานเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้ต้องการบุญแค่สังฆทานหรือปล่อยนกปล่อยปลามันน้อยไปแล้ว
อืม
คุณต้องวิภาวนาให้มากสร้างโบสถ์สร้างวัดให้เยอะ
ที่ครอบครัวกำลังจะแตกแยกสามีกำลังจะ
เออมันมีปัญหารุมเร้ามาแหละเพราะการที่คุณกักขังนักโทษเนี่ยแล้วมาส่งผลอะไรกับอ่าครอบครัวแตกแยกด้วยเพราะว่าไม่ว่าพ่อคุณกักขังนักโทษหรือคุณไปกักขังนักโทษเป็นผู้คุมเอาบางทีนักโทษผู้ชายคนนี้อาจจะมีลูกมีเมียอะไรอยู่ที่บ้านที่เขา
ไปแล้ว
อืม
แบบเอาผัวติดคุกแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านมาเจอกันเขาก็ต้องตายคาคุกแล้วพลัดพรากจากความรัก
เออฮะ
ใช่ไหมบางคนผิดจริงไม่เป็นไรแต่บางคน
ไม่ผิดล่ะอืม
ผิดไม่จริงเป็นผู้บริสุทธิ์ในสมัยก่อนนะหลักฐานมามัดตัวเขาให้เขาต้องกลายเป็นผู้ผิดครอบครัวก็ต้องแตกแยกเพราะว่าลูกเมียก็ต้องเสียใจที่ผัวติดคุกอะไรเงี้ยมันก็เลยส่งผลในเรื่องของครอบครัวเพราะกรรมของคุณมันเยอะ
ใช่อืม อืม
นะเพราะว่าจะให้อาจารย์แบงค์บอกนะตอนนี้มันใกล้หมดเวลาแล้วหรือสองสามนาทีหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง
อืม
แล้วไปหากันที่ไหนคะ
ก็มาที่รังสิตคลองสามนะรังสิตคลองสามต้องมาหรือไม่ก็ดูทางโทรศัพท์ได้เพราะว่า
เบอร์โทรเบอร์โทรอยู่นี่หน้าจอ
นะครับนะครับแต่ว่าอาจจะ
โทรคุยได้ไหมคะ
อะไรนะครับก็เดี๋ยวดูให้ได้ดูให้ได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรได้
โทรคุยได้ไหม เออ
นะครับถ้าเกิดคุณกล้าขอมาดูฟรีอาจารย์มันก็จะดูให้
อือหือนะคะ
นะ
ถ้าโทรคุย ต้องไปดูที่
โทรคุยได้โทรคุยได้
เบอร์โทรอยู่นี่นะคะอยู่ที่หน้าจอนะที่ศูนย์แปด
นะ ใช่ใช่
ก็ไปสะดวก
หก ค่ะดูฟังเบอร์โทรศัพท์นะคะที่ศูนย์แปดหก
ค่ะกำลังจด
สามเก้าเก้า หนึ่งสามสี่สี่
ใช่
นะคะอีกเบอร์หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ศูนย์แปดหก สี่ศูนย์เก้า หกเจ็ดเจ็ดเก้า
หน้าจอนะครับดูที่หน้าจอ
อยู่ที่หน้าจอนะคะ
ค่ะ
อืม
ดูอยู่ค่ะ
เออนั่นแหละจดเอาไว้นะคะแล้วก็โทรไปหาพี่เดย์จะรับสายนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่เดี๋ยวก็จะรัดคิวอะไรให้เพราะอยากจะช่วยจริงๆเพราะเวลาใกล้หมดแล้วแต่ว่า
อือหือ
นะครับก็ยังไงก็ไปทำบุญสังฆทาน ด้วยร่วมด้วยแล้วก็ภาวนา
อืม
สังฆทาน
ให้หนัก
ภาวนาด้วย
บ่อยมากเลยค่ะ
อะไรนะครับ
สังฆทานที่ทำบ่อยมากเลยค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างเดียวว่าต้องมีภาวนาร่วมด้วยเพราะว่าบุญมันไม่พอเพราะกรรมคุณมันเยอะตั้งแต่ชาติที่แล้วและชาตินี้มาทำเพิ่มมีพ่อแม่เออมีพ่อแล้วก็มีสามีเป็นอย่างนี้อีก
อือหือ ค่ะ
นะครับ
นะคะเอางี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอขอขอบคุณก่อนนะคะเดี๋ยวถ้า
เออเวลาใกล้หมด
ยังไงก็โทรหาพี่เดย์ได้นะคะเดี๋ยวพี่เดย์จะรับสายวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ถ้าให้บอกทางแก้มันจะยาวขอบคุณมากครับเพราะว่าอันนี้ก็ยังน้อยก็ยังวันนี้ไม่ได้มีทางแก้เลยมากแค่บอกให้ไปภาวนาเฉยๆ
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ
ซึ่งทางแก้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้เขาไปทำอีก
อือหือ
นะครับแล้วก็แล้วก็อ่าเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่า เพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วเนาะ
เวลาหมดแล้วอาจารย์ถ้าไงก็นะคะขอให้ดีขึ้นถ้าโทรหาอาจารย์นะ
อืม อย่างน้อยเขาก็ได้รู้สาเหตุกรรม นะอย่างน้อยก็ได้รู้สาเหตุกรรมเป็นธรรมทาน
ใช่แล้วค่ะ